คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะบอกก่อน
ว้าวคูก้าว้าว เอ้าเฮ้ยดู10 ล้อคันนี้ดิทำไมล้อเป็นอย่างนี้อ่ะไม่เอาไม่ขับใกล้ดีกว่า โอ้ คูก้า
สวัสดีครับวันนี้จะช่อง NewFeelgo วันนี้ก็จะ มันก็จะแบบ เศร้าไหมไม่เนาะ ไม่
เศร้าเรื่องอะไร
คือวันนี้ตามหัวข้อคลิปเลย คือวันนี้ คือเรา คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะบอกก่อนอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราได้ขับเจ้าคูก้านะ อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายนะอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะ ขับเจ้าคูก้า เพราะว่า เราจะขายรถแล้ว ก็ ไม่มีอะไรจะพูด เหมือนตอนไอวิวสันแล้วเนาะที่ขายไป ไอคูก้าก็ ดูแลอย่างดีนะ คือแบบ ดูดิยางก็เพิ่งเปลี่ยน ยางก็เพิ่งเปลี่ยน Pirelli Rosso 4เปลี่ยนมา 16,000 อะหน้าหลัง เพิ่งเปลี่ยนเลย ของแต่งก็เต็มคันเลยแต่มันเป็น รถสีดำอะเนาะมันก็เลยไม่ค่อยเห็น แต่งคุมโทนเนี่ยดำแดง ก็ ดูดิมาดูข้างหน้าดิ นี่นะฝากถึงเจ้าของใหม่นะครับ ขับดีมากเจ้าคูก้าดูข้างหน้า กันสะบัดปั๊มบนปั๊มคลัตช์มือคลัตช์ ปั๊มเบรกหน้าปั๊มเบรกหลัง สายถัก แท้ทั้งคันนะครับคาร์บอนทั้งคัน ชิว ซ้อนชิวนี่ชิวเดิมคาร์บอน ถอดชิวนี้ออกก็ชิวเดิมคาร์บอน น็อตโปรโบ บางจุด ก็เนี่ยคาร์บอน undertail เต็มเลย เต็มเลย เนี่ยปักข้างก็ไม่แพงหรอกครับแต่มันเป็นของแท้หมดนะทุกอย่าง ท่อก็ M4 28,000โชคปั๊มอันนี้ก็ 10,000 กันสะบัดก็ 10,000 ขาจับ นี่ก็ 4-5,000 ปั๊มหน้าก็เกือบ 20,000 สายถักก็ 17,000 อก คาร์บอน แท้หมดเลยนะครับ หุ้มเอานะงานหุ้มนะ ก็กาดหม้อน้ำ ไฟท้าย MD คือแบบคลิปนี้ก็ เนี่ยนี่ก็คาร์บอนนี่ก็คาร์บอน ตรงนี้ก็คาร์บอนที่ข้อกุญแจฝาถังก็คาร์บอนกันรอย ถังน้ำมันก็คาร์บอน5ชิ้น นี่ก็คาร์บอน คือ มาถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำนะ น้องๆทุกคน คือว่า ไม่มีอะไรจะพูดเนาะก็ เดี๋ยวจะมาขับเจ้าคูก้า อาจจะเป็น คลิปสุดท้ายเนาะอาจจะนะใช้คำว่าอาจจะนะเพราะว่า เราก็ยังไม่รู้ว่าจะขายได้จริงหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดขายได้จริงก็คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแหละที่ได้ขับเจ้าคูก้านะ Z1000 ของเราแต่ถ้าเกิดไม่ได้ขาย ก็ได้ขับต่อ แต่เราก็ โพสต์ขายไปแล้วมีคนเขามัดจำมาแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวพาเจ้าคูก้า ไปขับรถเนี่ยจากห้วยขวางที่เราอยู่เนี่ยไปบางแสนกัน แต่วันนี้
ออกทริปออกทริป
ออกทริปหน่อยไปบางแสนกัน ก็ เดี๋ยวก็ติดตามกันต่อเรื่อยๆนะว่าเราจะขับรุ่นอะไรกันอีก ทุกคนลองทายกันมาดูนะว่าเราจะขับรุ่นอะไรกันอีกวันนี้เราก็ไปกัน2คัน มีไอ้บิ๊กคนหนึ่งไอ้บิ๊กถ่ายอยู่นะ ZX6 เพื่อนเราเอง ตากล้องจำเป็นนะ ก็ ฝากถึงเจ้าของใหม่ด้วยนะครับ NewFeelgo ดูแลให้อย่างดี ปะเดี๋ยวเราไปบางแสนก่อนนี่ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะไม่รู้จะตกอีกหรือเปล่าดูฟ้าดิ ก็ ตอนนี้ก็ใกล้จะ 5 โมงเย็นแล้ว เราขอไปให้มันได้ถ่ายคลิปหน่อย โอเค ให้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดู เราทุกคนจะได้ แบบหายคิดถึงนะให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่ เส้นลาดพร้าวนะ เรามารับ สมาชิกอีกหนึ่งคน ไปกัน2คันนะวันนี้4คนนะครับ ก็อย่างที่ ได้บอกไปเมื่อต้นคลิปนะทุกคนเราจะขายรถแล้วจะขายคูก้าแล้ว อันนี้จะ6 โมงเย็นแล้วนะ นี่จะ6 โมงเย็นแล้วจะไปบางแสน คือไป ไม่ได้ฟิกเวลาถึงนะเพราะว่า อ๋อพ่อมด เพราะว่า ปิดชิวกัน เพราะว่าเราไม่ได้ฟิกเวลาว่าจะไปถึงกี่โมงเหมือนแบบจะพา ZX6 อ่ะไอ้บิ๊กอ่ะไปขับรถเล่นด้วย แบบพาไปแบบ ไปที่ไกลๆบ้างลองขับตามกันบ้างดูซิมันจะเป็นยังไง นั่นไงนายบิ๊กกับบุคคลปริศนา คือเราก็ขับกันไปเรื่อยๆนะอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นคลิปแหละเราจะขายคูก้าแล้วนะก็มาแบบ ยังไงดีอ่ะไม่ได้เศร้านะไม่ได้เศร้าไม่ได้เสียใจนะทุกคน คือ เราจะขายเพื่อที่จะไป ซื้อคันใหม่ ทุกคนลองทายมากันซิว่า นิวจะเอารุ่นอะไรผมจะเอารุ่นอะไรเนี่ย รุ่นต่อไปจะเอาเป็น รุ่นอะไรทุกคนลองคอมเมนต์มาหน่อยนะถ้าเกิด ทุกคนทายถูกก็ ไม่มีอะไรหรอก <laughs> ลองดูถ้าเกิดใครที่ได้ดูคลิปเราบ่อยๆนะ จะเห็นว่านิวเคยพูดว่านิวอยากจะออกรถรุ่นอะไรอยู่ อัน ฮะ ทำไม
บ้านไอ้เมย์ไง
มาใครนะ
เธออยากเห็นอ่ะ
อ๋อ
เป็นบ้านเป็นหลังอะมีพื้นที่อะ
อ๋อเหมือนเคยเห็นอยู่นะ เหมือนจะเคยเห็นบ้านเยอะแยะเลยแถวนี้ โคตรเท่ครับ ZX6R พาเพื่อนไปแบบขับรถเล่นลองขับทางไกลๆดูบ้างลองขับ ตามกันดูลองขับถนนใหญ่จริงๆดูว่าจะขับได้ไวไหม แต่เราก็ จะมา อัดคลิปให้ทุกคนได้ดูแหละว่าเราจะขายคูก้าแล้ว ให้หายคิดถึงกันเนาะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ขายก็คงจะได้ขับต่อ แต่ถ้าเกิดได้ขายคุยกับคนซื้อไว้แล้วนะ ก็ได้ คุยอะไรกันเรียบร้อยเดี๋ยวเขาจะมาเอาอีกไม่กี่วันนี่แหละ ก็จะลองดูว่า จะขายได้ไหม แต่น่าจะขายได้แหละไม่น่าจะมีปัญหาหรอกเนาะ ก็มาขับเจ้าคูก้าทางไกลให้หายเขาเรียกว่า ให้หายอยากขับก่อน แต่เราก็ยังจะ ซื้อมอเตอร์ไซค์อีกอยู่ดีนะ แต่จะเป็นรุ่นอะไรทุกคนลองคอมเมนต์มาหน่อยนะ ที่ขายไม่ใช่ว่า เจ้าคูก้าไม่ดีนะเดี๋ยวรอไปถึง ถนนที่มันโล่งๆก่อนเดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่า ทำไมถึง ขายเจ้าคูก้านะก็คือนี่เรามาถึงทางโล่งแล้วมันก็โล่งแค่นี้แหละเราอยู่ตรงถนนกรุงเทพกรีฑาร่มเกล้า ตอนนี้ไอ้บิ๊กขับช้ามากเลย ขับโคตรช้าเลย อุตส่าห์จะพาไปแบบ ขับรถลงขับรถเล่นนั่นไงมันไปนู่นแล้วโอ้โหพูดถึงว่าขับช้ามันขับไวเลยทุกคน ก็เราจะมาพูดกันต่อนะ เราจะมาพูดกันต่อเรื่อง ทำไมเราถึงจะขายเจ้าคูก้าใช่ไหมคือ เราเนี่ย ครั้งแรกเราวิลสันใช่ไหมขับวิลสันมา2 ปี 2 ปีเกือบ3 ปีขับวิลสันก็ naked ใช่ไหม แล้วมาซื้อ คืออยากได้ตัวพันไงก็เลยขายวิลสันไป Z800 นะขาย Z800 ไป มาซื้อ Z1000 คูก้านะก็อยากได้ตัวพันไงอยากมีตัวพันสักครั้งในชีวิตอะไรอย่างงี้ตอนนี้ก็มีแล้ว แล้วคือ เราก็ได้รู้ feel การนั่ง2 คนแล้วว่า ขับ naked มันก็นั่งสบาย นั่งสบายในระดับหนึ่งแต่มันไม่ได้สบายมาก คือเราอยากลองเปลี่ยนเป็นสปอร์ตมั่ง บอกก่อนเลยนะเป็นสปอร์ตนะแต่เรายัง ไม่รู้ว่าจะออกรุ่นอะไรดีอันนี้จริงๆเลยนะแต่มีในใจแล้วแหละว่าจะออกรุ่นอะไรแต่ต้องไปดูในอนาคตอีกทีว่าจะออกรุ่นอะไร เราก็จะไปออกสปอร์ตนะเราอยากจะเขาบอกว่า ซื้อสปอร์ตเลยจบทีเดียวแต่อันนี้ คนที่รักในสายนี้นะผมว่าเรื่องจริงนะจะจบจริงๆต้องแบบต้องไปออกสปอร์ต หรือแล้วแต่คนคิดนะ แล้วแต่คนคิด แต่เดี๋ยว เราจะขายคูก้าแล้วเราก็จะไปหาออกสปอร์ตกันแต่ไม่รู้นะกี่ซีซี ไม่รู้ว่าจะออกกี่ซีซีดีแต่ตอนนี้เติมน้ำมันก่อนไอ้บิ๊กขับช้ามากเลยไม่รู้เราจะถึงกี่โมงเนี่ย ขับไม่ถึง100เลยอ่ะบิ๊กมันขับช้ามากเลย ก็ไปเรื่อยๆแล้วกันเราไม่รีบนะนี่6 โมง 6 โมงจะทุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อน โอเค เดี๋ยวจอดถามมาด้วยมัน ไอ้บิ๊กมันขับช้ามากเอามันเลยอีกแล้วจะไม่เติมหรือยังไงไอ้บิ๊ก เติมดี95200ครับเอ้ย เออว่ะ ไม่มีเน็ตว่ะ
เขาผูบอกให้ไปกดอยู่
ฟู่เลย
ไม่มีเลย
คือเราขับไปเรื่อยๆนะเราไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงนะคลิปนี้ก็แบบชิวๆไปนะทุกคน แต่เดี๋ยวเราไปกันต่อไปต่อเลยเนาะเดี๋ยวค่อยจอดพัก มันขับครั้งแรกมันได้อยู่แต่ว่า มันต้องพัฒนาไปเรื่อยนะก็เลยจะพามันไป ขับทางไกลหน่อยนะว่างๆกันพอดี Let's go <laughs> มันเป็นคนที่ ขับช้านะ เราว่าเราขับช้าแล้วนะแต่มันไอ้บิ๊กมันช้ากว่าอีก มันก็อย่างว่านะเพิ่งเริ่มต้นแต่นิวขับมา ได้หลายปีแล้วไงตั้งแต่นินจา300ตั้งแต่เรียนแล้ว ก็ไปเรื่อยๆครับทุกคน เดี๋ยวจะ warp ไปเรื่อยๆ warp ไปเรื่อยๆ warp ไปเรื่อยๆไป warp ต่อดีกว่าไป ว้าวคูก้าว้าว ไป เธอกอดเขาแน่นๆนะ ขอคูก้าคูก้า โอ้ คูก้า คูก้า ถ้าเกิดมันโล่งไงทุกคนเอาซะหน่อย คูก้าพาลั่น ลองเบิ้ลหน่อยไหมไม่มีคนเนี่ย ไม่มีคนลองเบิ้ลหน่อยนะ เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะไม่มีคนไม่มีคน <laughs> โอเค คนมาละ แต่บิ๊กเพิ่งมา ไอ้บิ๊กเพิ่งมา เพิ่งมา โอ้ดูมันขับอยู่70กว่า ไม่เป็นไรครับไปเรื่อยๆครับทุกคนต้องหัด ไม่ใช่ว่า ซื้อมาปุ๊บปั๊บจะขับคล่องเลยจะขับดีเลยขับเก่งเลย ก็ต้องทุกคนก็ต้องฝึกกันต่อไป นี่ใกล้ถึงโค้งที่เขาถ่ายรูปกันแล้วนู่นโค้งตรงนู้น เฮ้ยเขาถ่ายรูปอยู่เถอะ เขาถ่ายรูปอยู่ปะ ไม่ถ่ายแล้ว เขาไม่ถ่ายแล้ว โอ้ เขาไม่ถ่ายรูปแล้ว เขาน่าจะแวะเติมน้ำมันเมื่อกี้เจอ ZX10R ครับเขาทักทายเรา ขับผ่านไป ดูนะครับ ผมให้บิ๊กนี่เราถึงเส้นบางนาแล้วนะได้สักพักหนึ่งแล้ว น่าอีกจะน่าจะประมาณ 60-70 โลมั้งถึง บางแสนดูนะครับไอ้บิ๊กมันขับ ดูไม่ถึง100อยู่ที่90 80 90อยู่เงี้ยไม่ถึง100โอ้พ่นหมึกพ่นหมึก ก็ไปกันเรื่อยๆครับไปกันเรื่อยๆชิวๆไม่รีบ เอ้าเฮ้ยดู10 ล้อคันนี้ดิทำไมล้อเป็นอย่างนี้อ่ะไม่เอาไม่ขับใกล้ดีกว่า รถ10 ล้อหรือกี่ล้อไม่รู้เมื่อกี้ ไปเรื่อยๆครับ ทุกคน ขับคูก้า <laughs> ไปเรื่อยๆ
เมื่อกี้นะครับเราก็ได้ขับรถมาถึงเกือบถึงบางแสนแล้วแต่ว่าฝนตกหนักเลยก็เลยต้องเก็บกล้องดูมาถึงบางแสนก็ นี่อยู่ตรงหาดวอนนะหาดวอนนภาตรงนี้ก็เปียกแล้วแต่เริ่มแห้งแล้วตรงนี้ ก็เราก็มากินร้านเด็ดนะ
มาม่า
ร้านกำลังเป็นไวรัล มาม่าโว้ย นี่มาม่าโว้ยโอเคเดี๋ยวรอมาม่ามาก่อน ไอ้บิ๊ก ได้มาแล้วนี่ ของเราเป็น
มาม่า
มาม่าต้มยำทะเลไข่สุกอันนี้
ต้มยำ
ของแม่เบอร์ลินเป็น
ไข่ดิบ
ไข่ดิบของบิ๊กเป็นไข่ดิบนี่ของลูกจันเป็นไข่ดิบ ไหนเธอลองชิมสิ อันนี้ไม่ปรุงเลยนะ
อร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหม เขาน่าจะปรุงเพิ่มไหมหรือว่าใส่แค่ เครื่องมาม่าเลยอย่างเดียว
ปรุงเพิ่ม
ปรุงเพิ่มเนาะเราก็ได้นั่งกินกันเสร็จแล้วนะครับแล้วเธอมาซื้ออะไรเนี่ย
น้ำมะพร้าวปั่น
นี่ครับแล้วเราก็ มานั่งกินอะไรกันตรงนี้ครับคืออะไรเธอกุ้งเต้นเขย่าเดี๋ยวเขายังไม่เขย่าเลย ใช่ยังเต้นอยู่
เอาไข่เหรอ
เขย่าแรงเขย่าแรง คือ ประมาณนี้เลยกันเนาะกับคลิปมาขับรถเล่นกับคูก้า ดูว่า เราจะขับอะไรต่อไปนะครับไม่รู้ว่าคูก้าจะ ได้ขายหรือไม่ โอเค ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ